หัวใจคืออวัยวะที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ เพราะเป็นอวัยวะซึ่งสูบเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ถ้าหากว่ามนุษย์เราปราศจากหัวใจก็ไม่อาจจะทำให้มีชีวิตอยู่ได้ ด้วยความเชื่อนี้เองครับ ทำให้หัวใจเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังมงคลที่แสดงถึงความสำคัญในการใช้ชีวิตหรือการทำกิจการต่างๆ และเครื่องรางของขลังที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ นั่นก็คือหัวใจเสน่ห์นั่นเอง หัวใจเสน่ห์ความเชื่อ ผู้ที่ห้อยบูชาหัวใจเสน่ห์นั้น จะมีคนเข้ามาหาอย่างไม่ขาดสาย เป็นเสน่ห์ที่ต้องตาต้องใจต่อผู้ที่พบเห็นพบเจอ ทำให้คนอยากเข้ามารู้จักและเข้ามาทักทาย เป็นของขลังที่มีพลังเสน่ห์สูงมาก หากผู้ใดที่เข้ามาหลงรัก มักจะไม่เสื่อมคลาย ซึ่งหัวใจเสน่ห์นั้นจะประกอบไปด้วยของเสน่ห์ที่มีอาถรรพ์มากมายตามแต่ละสี เช่น สีเขียว ว่านรากราคะ ทำให้เกิดราคะในตัว ทำให้เกิดกามอารมณ์ หัวใจเสน่ห์สีชมพู ว่านดอกทองแท้ ทำให้เกิดเป็นที่รักเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็น หัวใจเสน่ห์สีน้ำตาล ว่านดอกทองมหาอุดม ทรงคุณค่าในด้านเมตตามหาเสน่ห์รุนแรง และเป็นที่นิยมใช้มากที่สุด สีส้ม ว่านจูงนาง เป็นว่านที่นำมาใช้ทำเครื่องรางของขลังด้านเสน่ห์ที่ขาดไม่ได้ สีเหลือง ว่านสาวหลง เป็นว่านที่ช่วยในด้านการค้าขาย และมีเมตตามหานิยมสูง สีฟ้า ว่านดอกทองโยนี เป็นว่านที่ทำให้เสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ทำให้เพศตรงข้ามอยากเข้ามาทักทายพูดคุยด้วย สีม่วง ดอกทองเขมร ช่วยในเรื่องความเจริญรุ่งเรืองในด้านกิจการงานซื้อขาย และสีแดงว่านไก่แดง เป็นว่านจากทางพม่า นิยมใช้ในด้านโภคทรัพย์ ดลบันดาลใจให้เจ้าของกิจการเจริญในหน้าที่การงาน จะค้าขายแห่งหนใด ไม่อดและไม่จน ซึ่งจะเห็นได้ว่าหัวใจเสน่ห์แต่ละสีนั้น จะมีพุทธคุณที่โดดเด่นในด้านต่างๆ แตกต่างกันไป ตามมวลสารอาถรรพ์ที่ถูกบรรจุอยู่ในหัวใจเสน่ห์ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชา หัวใจเสน่ห์ตามแต่ละสีของร้านเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของเราอย่างเป็นทางการ และก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ